นั่งขึ้นขึ้นขึ้นรถนี่ ป้าก่อนเอาโทรศัพท์มา ขึ้นรถก่อน อืม เออ นี่ เขาซุ่มนี่เขาตัดเอาเขาซุ่มนี่ ตัดแต่เว้นพุ่นน่ะ นี่ก็ตัดแต่เว้น นี่ อันนี้ แม่เฒ่ากับแม่บ้านกำลังเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวกำลังแล้วซั่นซะ น้ำหม่องสูงๆนี่แม่นเกี่ยวเอา น้ำหม่องเป็นตอเฟืองกิดๆนี่แม่นเฮาตัดเอา ตอเฟืองกิดๆนี่เฮาตัดเอานี่เลียนไปเลย ตอเฟืองสูงๆนี่แม่นเกี่ยวเอานี่ อ่ะรอบแรกทุกคนเลยจะได้ก็ สู้ไปนำกันนี่แหละ <laughs> ฟ้าวแล้วฟ้าวขึ้นป่าขึ้นดง ถ้ายังบ่แล้วนี่บ่ได้ออกป่าออกดงเด้นี่ จะได้ไหมบ้านสู้บ่ สู้ๆเออ ซุ่มต่อเหียนๆนี่เฮาตัดเอานี่ นี่ตัดก็เลียนไปจังซี่เลยได้ เอา จับให้ข้อย ข้อยสิตัดเอา บ่ต้องเกี่ยวก็ได้ อย่าสั่นแฮงหลาย บ่ได้ได้ฮอด ต้องไปแก้เสื้อรอบแรก เว้นนี่ซ้ำอาบน้ำ ลูกเพิ่นตัดบางอย่าง ตัดก่อน เดี๋ยวเขาเฮ็ดต่อ มันหมดทุกอย่าง จักนี่เบิดมื้อ บ่ได้พักเลยจัก พักก็ตอนกินข้าวเด้อพักก็ได้ ไปทางหน้าที่เห็นเห็นหลายมุมแหน่ บ้านจากตาเขียวๆเลยนะทุกคนเลยจะเป็นอะไร ตาเขียวนี่จังหน่อยมีบ้านก่อน เอาว่าเขาตัดมันสั่นร้ายมันจะหักแต่ว่าเขาจัดเขาตัดเลิกๆแน่มันจะบ่หักมันจะเป็นระเบียบแน่ แต่ยากกับต้นมัดเด้อ ต้นฟันเองยากครับ อันนี้มันติดผักเลย นี่ละ มันจะเอาว่า ต้นใดมันสูงแล้วเขาตัดลงมัน มันต่ำโพดมันจะอยู่ในจังหน่อยถ้าว่าเขาตัดมันพอดีพองามมันจะ นอนแบบนอนแบบแบบนี้เลย ทำให้มันแล้วดีก่อนจังว่าว่าสิลุยเลยนะไทยลุ่ม ยังอีก เอ่อสี่หาให้พุ่นแหละหน้าเขาก็ได้ ลุยให้มันแล้วเอาแล้วพาขึ้นป่าขึ้นดง เอาไปหาอยู่หากิน แม่บ้านว่าโอ้ย อยากไปจับกระปูแล้วว่าซั่น แม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นบ่
แม่น
เออบังคับให้เว้าแหน่จักหน่อย
เมื่อยเว้าบ่ออกปานใด
ฮะ
สิเมื่อยๆเว้าบ่ออกปานใด
จะเฮ็ดหยังจะคือเมื่อย
เกี่ยวข้าว
เอาเบิ่ง โอ้ยมืดเลยอันนี้
มืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วค่ำมืดตื่นตาแล้ว แป๊บๆนี่ แม่บ้านเพิ่นจะเกี่ยวเอาเกี่ยวไปจัดไป เออ บ่ได้แม่นเลอได้พวกเฮาสองคนนี่เฮาพาคุมให้มันแล้ว <laughs> เออ คิดฮอดดงคิดฮอดป่าแหละ ฮะ
อยากลงคลิปให้ เอฟ ซี
เออ โอ้เพิ่นอยากโชว์ skill ใดบ่ได้ถ่ายเอาเพิ่นตอนเพิ่นเกี่ยวเนาะ อืม ลืมนะฮะ จนค่ำจนมืดทุกคนเลยโอ้ เทิงๆเปิดไฟแล้ว เฮาก็สิพากัน ตัดก่อนบัดนี้ พอๆแล้วแม่บ้านคือๆแล้วส่ำนะ <laughs> อะขอยข้อยก็สิไปตัดก่อนบัดนี้ เอาส่ำนี้ก่อน ได้เลยคือหมดบ่ได้